เขมรเสียงแตกหรือจะส่งมวยไทยหลังซีเกมไทยไร้มวยกุนขแมร์ 100% กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังวันนี้แอดมินก็มีประเด็นดราม่าเกี่ยวกับมวยกุนขแมร์หรือว่า มวยของชาวเขมรนั่นเองนะคะ ที่ไทยเป็นเจ้าภาพจัด ซีเกมในครั้งนี้แล้วไร้ วี่แววที่ไทยจะดึงมวยกุนขแมร์เข้ามาร่วมในการจัดซีเกมในครั้งนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินด้วยนะคะ ซีเกม 2025 ไทยเป็นเจ้าภาพ มีกีฬาพื้นฐาน พื้นบ้านสี่ชนิดไร้กุนขแมร์ CEO สหพันธ์กีฬาซีเกมยืนยันว่าซีเกม 2025 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ จะบ่มี กีฬากุนขแมร์และจะ บรรจุมวยไทยให้กับสมาชิกเหรียญ คือเก่าพร้อมกับจะมีกีฬาพื้นบ้านเพียง สี่ชนิดเท่านั้นเอง การจัดการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้ ปี 2025 ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพ หลังจากที่สหพันธ์กีฬาซีเกมหรือมุนตรีซีเกมได้ลง มิติให้แก้ไขธรรมนูญข้อบังคับ ให้ ข้อบังคับยิ่งใหญ่ในรอบ 62 ปีในการบรรจุชนิดกีฬาซีเกมที่จะนำใช้ ในซีเกมครั้งนี้โดย เน้น แต่กีฬาสากลรวม ถึง อีเวนต์ที่มีในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกซีเกมและเอเชีย เกมเป็นหลัก ซึ่งกีฬาซีเกมในพื้นบ้าน จะมีได้บ่เกินสี่ชนิดกีฬาชิงชัยแต่ละชนิดบ่เกิน 8 เหรียญทอง โดยจะ เริ่มต้นในซีเกมครั้งที่ 33 ที่ไทย นั่นเอง ล่าสุด บิ๊กแนทนายชัยพัฒน์ ศรีริวัฒน์รองประธานคณะกรรมการ โอลิมปิกประเทศไทยใน ฐานะ CEO สหพันธ์กีฬาซีเกม ได้เปิดเผยถึงเรื่องราวดังกล่าวว่า ชนิดกีฬาที่จะถูกบรรจุในครั้งต่อไป จะเป็นการความเห็นกันระหว่างไทย มาเลเซีย และสิงคโปร์ เพื่อให้การแข่งขันอยู่ในมาตรฐานสากล รวมๆ แล้วจะมีประมาณ 41 ชนิดกีฬา ส่วนกีฬาพื้นบ้านหรือกีฬาสาธิต จะมีการพูดคุยเว้าจาเจรจากันอีกครั้งหนึ่ง ในไทยจะบรรจุกีฬาใดๆ ก็รอฮับชมกันต่อไปในขณะที่ประเด็นดราม่าเรื่องซีเกมที่กัมพูชา หรือกุนขแมร์กับการบรรจุกุนขแมร์เข้าชิงชัยโดยบ่มีมวยไทยนั้น ยืนยันว่าในปี 2025 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ ที่ไทยเป็นเจ้าภาพนั่นเอง จะบ่มีมวยกุนขแมร์แน่นอน และสิ่งสำคัญจะบ่ให้มวยกุนขแมร์เข้ามาอย่างแน่นอน และจะนำมวยไทยกลับมาเข้าบรรจุเพื่อชิงเหรียญตามเดิม กุนขแมร์ vs มวยไทยในซีเกม 2023 สมวยไทยสมัครเล่นยืนยันบ่ส่งแข่งกุนขแมร์ กางปฏิทินจ่ายเงินเดือนข้าราชการค่าอ้างลูกจ้างประจำบำนาญปี 2026 นั่นเอง ต่อไปเฮาก็มาฟังความคิดเห็นกันเลยเนาะว่าชาวเขมรเพิ่นมีความคิดเห็นแนวใดในระหว่างซีเกมครั้งนี้ คนไทยหรือว่านักมวยของไทย หรือว่าการแข่งขันซีเกมบ่มีมวยกุนขแมร์นั่นเอง และกะสิมีแค่มวยไทยเท่านั้น และกะสิเป็นมวยไทยที่เป็นตัวหลักของการจัดการซีเกมครั้งนี้เนาะ ต่อไปก็มาฟังความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์จากชาวเขมรกันเลยจ้า เพิ่นบอกว่า ไทยบ่มีสิทธิ์ที่จะมาถอดมวยเขมรหรือว่ามวยกุนขแมร์ออกจากการแข่งขันในครั้งนี้ เพราะว่ามวยกุนขแมร์กำลังที่จะดังหรือว่าเป็นที่ฮู้จักของหลายๆ ประเทศ หรือว่าในหลายกลุ่มในอาเซียนนั่นเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นั่นแหละนะ คนไทยอิจฉาคนเขมรแท้ๆ เพราะว่ามวยของคนเขมรของเฮากำลังที่จะดังไปไกลทั่วโลกเลย อะไรประมาณนี้นะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่ใช่ส่งหรือไม่ได้ส่ง ประเด็นมันอยู่ที่ ไทยมีสิทธิ์อะไรที่จะมาไม่ให้กุนขแมร์หรือเขมรส่งนักมวยไปเข้าร่วมในซีเกมส์ครั้งนี้ มันไม่เกี่ยวกันเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาบอกว่า เพราะแบบนี้แหละ เขาถึงไม่อยากให้เราไปแข่ง เพราะว่าไทยกลัวที่จะแพ้มวยกุนขแมร์ของเรานั่นเอง ก็เลยปิดกั้น จริงๆ แล้วถ้าเราอยากจะไปแข่งเราก็ไปแข่งเลย ให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย ให้รู้ว่ามวยกุนขแมร์ของเราไม่ใช่ย่อยๆ ไม่ใช่เล่นๆ ที่จะเอามาถอดทิ้งง่ายๆ อย่างนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมาบอกว่า คนไทยก็เป็นอย่างนี้แหละ อยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลย อย่าไปสนใจเลย เขาคงไม่อยากให้มวยกุนขแมร์ของเราไปแข่งกับเขาอย่างแน่นอนนั่นแหละ เพราะว่าเขากลัวว่าเราจะชนะ แต่ก็ช่างเถอะ ประเทศนี้ บ้านนี้ เพื่อนบ้านนี้ เป็นบ้านเพื่อนบ้านที่น่ารังเกียจมากตั้งแต่บรรพบุรุษมาแล้ว บอกได้คำเดียวเลยว่า ดีแล้วแหละ เราไม่จำเป็นต้องส่งมวยกุนขแมร์ของเราเข้าไปแข่งในไทยเลย มันไม่ได้มีผลดีต่อเราเลย ดีไม่ดีเขาอาจจะเคลมมวยกุนขแมร์ของเราไปเป็นของเขาก็ได้ คอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่า ใช่ๆ จริงๆ เลย เราไม่ควรที่จะส่งนักมวยของเราไปให้เสียเวลาเปล่าๆ เพราะว่าเราไปยังไงเราก็รู้ว่าเราต้องแพ้แน่นอน เราไม่มีทางที่จะชนะหรอก เพราะว่าเขาคงจะเอาเปรียบเราแน่ๆ คอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไทยอยากจะใส่มวยอะไรลงไปก็ใส่ไปเลย เราไม่สนใจหรอก และก็ดีเสียอีกที่เขาไม่ใส่มวยกุนขแมร์ให้เราไปแข่ง เพราะว่ามวยของเขาก็เปรียบเสมือนมวยรันที่เอาแต่วิ่ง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 แค่นั้นเอง ทำให้เราอะเสียเวลาซะเปล่า อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวคอมเมนต์เกี่ยวกับการกีฬาซีเกมที่ไทยกำลังจะจัดในครั้งนี้นะคะ แอดมินก็ได้มีโอกาสได้ไปอ่านเจอใน Google มาก็เลยเอามาเล่าอัปเดตให้ FC ทุกคนทุกท่านได้ฟังนะคะ แล้วก็ได้ไปส่องความคิดเห็นคอมเมนต์ของกุนขแมร์หรือว่าชาวเขมรนั่นเองเกี่ยวกับมวยกุนขแมร์ที่คนไทย หรือว่ามวยไทยของเรานั่นเองที่ไม่ใส่มวยกุนขแมร์ลงในซีเกมครั้งที่ คนไทยจะจัดขึ้นนั่นเองนะคะ FC ทุกคนทุกท่านได้รับฟัง แล้วก็มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไป มีเรื่องราวดีๆ ใหม่ๆ จะมานำเสนอ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ